สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการอันดับ สิบ เหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาจัด สิบ อันดับเกมที่จะแตกต่างหน่อยแล้วกันนะเป็น สิบ อันดับเกมที่จะคล้าย GTA ในมือถือนะครับคือแค่คล้ายนะไม่ใช่เหมือนไปเลยนะครับเพราะมีน้องก็ขอมาว่าให้เหมือนแต่เกมที่มันเหมือนจริงๆส่วนมากจะไม่ค่อยสนุกนะเหมือนกับก๊อปมาแล้วก็ทำออกมาห่วยแตกครับประมาณนั่นแหละผมก็เลยหาเกมแนวคล้ายๆกันมาแทนดีกว่านะครับก็ต้องไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกมที่คล้ายๆ GTA เนี่ยมันจะมีเกมไหนกันบ้างนะครับอ่าแต่ที่สำคัญนะครับที่จะแตกต่างจาก GTA อย่างแน่นอนก็คือทุกเกมที่ผมมาจัดใน สิบ อันดับนี้นะครับจะฟรีทุกเกมนะครับเราก็มาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ กันเลยนะครับก็สำหรับเกมอันดับที่ สิบ นะครับจะเป็นเกม Bad Nerd Open World RPG นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะมีจุดที่คล้ายกับ GTA อยู่ตรงที่รูป minimap นั่นแหละครับจะคล้ายกันอยู่นะส่วนที่เหลือนะครับก็ไม่คล้ายกันเลยนะครับก็จะคล้ายกันตรงที่การเตะต่อยกับคนอื่นนั่นแหละส่วนโดยการเล่นตัวเกมนะครับหรือว่าเนื้อเรื่องของตัวเกมก็จะเป็นภาษาไทยนะครับเริ่มเรื่องมานะครับรู้สึกว่าเราจะเป็นเด็กเนิร์ดนะครับที่ใส่แว่นแล้วก็ติดเรียนนะครับแล้วก็โดนเขารังแกนั่นเองนะหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องไปทำภารกิจนะครับก็ภารกิจแต่ละภารกิจนี่ก็ถือว่ายากพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตัวละครเราที่เป็นเด็กเนิร์ดเนี่ย energy หรือว่า stamina ในการที่เราจะไปเตะต่อยกับคนอื่นนะครับมันค่อนข้างน้อยนะและอย่างนะครับดนตรีประกอบเพลงนี้ก็ค่อนข้างร็อกมากๆเลยนะครับคือเวลาเราไปเตะต่อยกับใครนะครับแล้ว stamina หมดนะครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะโยกหัวตามด้วยนะครับเรียกว่าเป็นเกมที่เล่นไปด้วยแล้วก็ฮาไปด้วยเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยก็ตัวเกมก็มีประมาณนี้แหละครับเป็นเกมที่เล่นไปเรื่อยแล้วก็เป็นเด็กเนิร์ดนะครับคือจุดเด่นของมันก็คือปกติเด็กเนิร์ดจะอ่อนแอนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเราจะได้เป็นเด็กเนิร์ดแนวเร็วๆหน่อยครับคือไปไล่ต่อยคนอื่นนั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่แปลกใหม่แล้วก็เล่นสนุกดีนะครับแล้วก็เพลงประกอบเอ่อการเล่นนี่ถือว่าได้อารมณ์ดีมากๆเลยนะครับเราก็มาต่อกันที่อันดับที่ เก้า กันเลยนะครับก็สำหรับเกมอันดับที่ เก้า นะครับจะเป็นเกม Rise of Steel นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับตัวเกมก็เป็นเกมแนวรถอะครับไม่ใช่รถนะมันเหมือนจะเป็นเกม Transformer ครับที่จะไม่ใช่ตัวละครใน Transformer นะเหมือนเป็นตัวละครที่แต่งขึ้นมาเองก็หลักๆนะครับเกมนี้จะเป็นเกมคล้ายๆ Transformer แหละเออพูดง่ายๆคือมันเป็นเกม Transformer แหละครับแต่ว่านะครับมันจะไม่มีพวกตัวละคร Transformer ตัวอื่นมายุ่งนะครับจะเป็นตัวละครที่แต่งขึ้นนะหวังว่าพูดประมาณนี้น่าจะเข้าใจนะครับส่วนการเล่นของเกมนะครับตัวเกมก็จะมีภารกิจให้ทำนั่นเองนะครับก็จะเป็นจุดต่างๆใน map ให้เราไปทำนะครับแต่ผมแนะนำนะครับให้คุณนะครับไปอาละวาดในเมืองจะดีกว่านะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันทำออกมาเป็นเกมแบบอาละวาดหนีตำรวจฮานะครับคือถ้าคุณแปลงร่างเป็นรถแล้วก็ขี่ไปชนรถคนอื่นหรือว่าคุณแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วก็ทุบอาละวาดแถวนั้นนะครับสักพักนะครับถ้าคุณไปทุบโดนพวกเอ่อพวกเก่าๆหน่อยในเกมครับก็จะมีการยิงตอบโต้เราด้วยนะครับคือจะยิงปืนใส่เรานั่นเองนะและถ้าเราฆ่าพวกมันหรือว่าทำความเสียหายมากๆนะครับก็จะมีพวกตำรวจนะครับมาไล่เรานั่นเองนะก็คือจะมาไล่จับเราแหละแต่ก็จับเราไม่ได้หรอกครับแต่ตัวเกมนี้ก็ยังมีข้อเสียอยู่นะครับตรงข้อเสียที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับคือว่าตัวละครเรานะครับจะมีเลือดเนื้อนั่นแหละครับ ฟังไม่ผิดนะครับมันเป็นเลือดนั่นแหละครับคือปกติเป็น Transformer ก็ไม่น่าจะมีเลือดนะแต่มันก็มีเลือดให้เราจนได้นะครับเอ้ยอันนั้นไม่ใช่ข้อเสียแล้วมันเป็นเรื่องปกติของเกมนะครับข้อเสียของมันจริงๆก็คือโฆษณานะครับตัวเกมจะมีการแฝงโฆษณามาตลอดนะครับทำให้เวลาเล่นแล้วค่อนข้างหงุดหงิดพอสมควรเลยนะแต่ตัวเกมก็เป็นเกมที่สนุกดีนะครับถึงแม้ว่า map จะไม่ใหญ่มากนะแต่ในเกมก็มีอะไรทำเยอะแยะเลยนะครับอันดับที่แปดเกม Gang Gangster นะครับหรือชื่อภาษาไทยก็คืออันธพาลสุดขีด ทรี ดี นั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้ก็ตามชื่อเกมเลยนะครับเป็นอันธพาลแน่นอนนะครับเพราะตั้งแต่ละเข้าตัวเกมไปนะครับตัวเกมก็จะสอนให้เราต่อยคนยิงคนเลยนะครับเรียกว่าเป็นเกมที่เถื่อนมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวเกมก็จะให้เราแบบลองเข้าไปเล่นเข้าไปขับรถแล้วก็เข้าไปรับภารกิจนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละภารกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอ่อยิงคนตามเวลาที่กำหนดมากนะครับหรือว่าจะยิงคนให้ตายก่อนเวลาที่กำหนดก็มีนะครับผมคือเรียกง่ายๆเป็นเกมที่เน้นฆ่าเน้นระบายอารมณ์ซะส่วนใหญ่เลยนะครับซึ่งเกมนี้นะครับก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบังคับเรื่องภาพนะครับแต่มันมาเสียตรงที่ เอ็น พี ซี อะครับพวกตัวละครในเมืองครับมันจะโง่ไปหน่อยนะคือต่อให้เรายิงปืนยิงคนตายต่อหน้านะครับมันก็จะไม่ไปไหนนะคือมันจะไม่มีการวิ่งหนีอะไรทั้งนั้นนะครับมันจะยืนกุมหัวให้เราฆ่ามันต่อนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นเกมที่ทำออกมาดีทุกอย่างนะครับแต่ติดตรงที่พวก เอ็น พี ซี อะครับอาจจะกระจอกไปหน่อยนะครับคือมันเหมือนไม่มีความรู้สึกนั่นเองนะแต่ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะครับถ้าโหลดมาเล่นแก้เครียดก็แนะนำเลยนะครับอันดับที่เจ็ดเกม MadOut ทู BigCityOnline นะครับก็สำหรับเกม MadOut เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เหมือนจะสนุกนะครับแต่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่จะมีโฆษณาแทรกมาตลอดเวลานะครับเวลาเราเล่นสักพักได้สักหนึ่งนาทีสองนาทีก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับซึ่งเราก็ต้องรอห้าวินะครับเราถึงจะกดปิดได้นั่นเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมากๆเลยนะครับและเกมนี้นะครับถ้าเราไม่มีรถหรือว่าเราไม่ได้ขึ้นรถอยู่เนี่ยตัวละครของเรานะครับก็แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับคือจะเดินไปต่อยคนก็ทำไม่ได้นะครับจะไปยืนขวางทางรถรถมันก็ไม่จอดให้เรานะครับคือเรียกง่ายๆเราไม่สามารถที่จะขโมยรถพวก เอ็น พี ซี ในเกมนี้ได้เลยคือต้องเติมเพชรซื้อเอาอย่างเดียวนะครับแล้วเราก็มีวิธีได้รถฟรีด้วยนะครับคือเกิดมานะครับมันจะมีจุดตัว เอ็ม อยู่ถ้าเราไปที่จุดตัว เอ็ม นะครับเราก็จะได้รถมาขี่นั่นเองนะครับพอได้รถมาขี่ก็จะมีอะไรทำได้มากขึ้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการขี่รถป่วนเมืองนะครับหรือว่าจะเป็นการขี่รถเหยียบคนเล่นๆก็ได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้ามีรถก็ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับแต่ถ้าไม่มีรถก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับต่อให้เรามีรถนะครับเราก็ไม่สามารถไปแข่งภารกิจได้นะครับเราต้องซื้อรถมาเท่านั้นนะครับเราถึงจะทำภารกิจได้นั่นเองนะก็เกมนี้นะครับก็มีข้อเสียแล้วก็ข้อดีประมาณนี้แหละและข้อดีข้อหนึ่งของเกมนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องภาพที่สวยแล้วก็สีสันที่สดใสดีนั่นแหละครับอันดับที่หกเกม Clash of Crime Mad City War Go นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจากที่ได้ลองเล่นดูนะครับให้ความรู้สึกเหมือนเล่น GTA ในมือถือมากๆเลยนะครับผมมันจะออกแนวคล้ายๆภาคแซนนะครับก็เปิดเรื่องมานะครับเรากำลังนั่งกินเหล้าที่บาร์แห่งหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยก็มีพวกกลุ่มวัยรุ่นสามคนนะครับมาหาเรื่องเรานั่นเองนะหลังจากนั้นนะครับตัวเกมก็จะเริ่มสอนเรานะครับตั้งแต่การเตะต่อยการต่อยยังไงเตะยังไงนะครับก็วิธีการเตะต่อยเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายการเตะต่อย มากๆเลยนะครับก็ปุ่มให้กดโจมตีเนี่ยมีทั้งหมดสี่ปุ่มนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปซื้อโคลามากินนะครับเพื่อเติมเลือดให้เรานั่นเองหลังจากนั้นนะครับตัวเกมถึงจะให้เราทำภารกิจต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งพวกภารกิจหลักๆก็น่าจะเป็นการฆ่าคนการแก้แค้นอะไรต่างๆนั่นแหละครับก็เป็นเกมแบบเน้นความรุนแรงซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับแต่เกมนี้นะครับมันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือโฆษณานะครับผมมันจะมีโฆษณาอยู่ในเกมนะครับซึ่งไม่สามารถกดกาออกได้นะคือมันจะอยู่อย่างนั้นนะครับอยู่ไปตลอดเลยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่หงุดหงิดมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่แบบอยากดูเกมแบบเต็มๆจอเนี่ยแต่วิธีการแก้โฆษณารู้สึกว่าถ้าเราปิดเน็ตตอนเล่นนะครับก็จะไม่มีโฆษณานั้นขึ้นนั่นเองนะเป็นวิธีแก้ง่ายๆนั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆก็ลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับอันดับที่ห้านะครับเกม Strange Hero Future Battle นะครับเราก็มาถึงครึ่งทางของสิบอันดับเกมในสิบอันดับเกมนี้แล้วนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราจะได้รับเป็นบทบาทเป็นสไปเดอร์แมนนะครับแต่มันเหมือนว่ามันจะไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะครับเพราะว่าสไปเดอร์แมนเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันที่บินได้ด้วยนะครับคือถ้าคุณลองกดให้มันบินเนี่ยมันก็จะบินขึ้นไปเลยนะครับอ่าแต่มันก็ยังเหมือน GTA อยู่ตรงที่ว่ามันสามารถเตะต่อยกับคนอื่นได้นะครับปล้นรถก็ได้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าตัวละครของเรานะครับมันจะมีพลังวิเศษในการบินแต่ถ้าเตะต่อยก็ไม่ได้แรงขึ้นเลยนะครับและอย่างเกมนี้มันตลกตรงที่ว่าชาวเมืองทุกคนนะครับมันจะมีท่าเตะต่อยเหมือนกับเราเลยนะครับคือเราไปต่อยกับใครนะครับมันก็จะมีอยู่แต่ท่าเดียวครับคือเตะวนกันไปวนกันมาจนกว่าจะตายนั่นเองนะถึงแม้ว่าเราจะเหมือนเป็นฮีโร่ครับแต่เราก็ไม่ได้แกร่งกว่ามนุษย์ธรรมดาเลยนะซึ่งมันเป็นเกมที่ตลกดีนะครับและถ้าคุณนะครับไปปล้นรถแล้วก็ขี่รถเหยียบพวกคนหรือว่าอะไรต่างๆนะครับพอคุณเหยียบมันไปแล้วเนี่ยต่อให้คุณขี่รถไปแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณโดนมันลากลงจากรถนะครับคนที่คุณนะครับเคยเหยียบนะครับมันก็จะตามมากระทืบคุณด้วยนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นเกมในมือถือเกมหนึ่งนะครับที่ฮามากๆเลยนะแม้ว่าตัวเกมจะมีภารกิจให้ทำอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าโหลดมาแล้วเอามาเล่นแก้เครียดน่าจะสนุกกว่านะครับสำหรับเกมนี้อันดับที่สี่นะครับเกม Rope Hero Vice Town นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับเราก็จะได้รับบทบาทมาเป็นฮีโร่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่เหมือนเกมอันดับที่ห้านะครับที่เราแบบสามารถบินได้นอกเหนือจากนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับอ่าแต่เกมนี้นะครับเรานะครับจะได้รับบทเป็นฮีโร่ตัวสีน้ำเงินนั่นเองนะครับซึ่งไม่รู้มันชื่อว่าอะไรเหมือนกันนะครับก็สำหรับฮีโร่คนนี้นะครับเราจะมีพลังวิเศษตรงที่ว่าเราสามารถเตะได้แรงมากๆเลยนะครับคือถ้าเราไปใกล้วัตถุหรือว่าพวกผู้คนนะครับมันจะมีเอ่อไอคอนเป็นรูปเท้าอะครับให้เรากดเข้าไปนะซึ่งถ้าเรากดตรงนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าผู้คนนะครับโดนเราเตะทีเดียวยังไงก็ตายนะครับแต่รถอาจจะไม่ระเบิดนะแต่จะกระเด็นไปไกลหน่อยนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นเอ่อพลังวิเศษที่สุดยอดมากๆเลยนะครับแต่ก็มีดีแค่เตะนะครับเพราะว่าถ้าต่อยธรรมดานี่แทบจะทำอะไรใครไม่ได้เลยนะครับอ่าแล้วอีกอาวุธอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะติดตัวให้เราตอนเริ่มเกมนั่นก็คือจะเป็นเชือกครับปืนเชือกนั่นเองนะให้เรานะครับยิงไปเกาะตามตึกต่างๆนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวเรานะครับก็จะสไลด์ไปตามเชือกตรงไปเกาะตามตึกนั่นเองนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเราไปถึงตึกแล้วเนี่ยตัวเกมของเรานะครับมันก็จะมีเอ่อระบบการแบบเกาะอัตโนมัติให้เลยนะครับและถ้าเราจะตกจากตึกนะครับเราก็สามารถกดให้ตัวละครของเราเนี่ยล่อนลงมาได้นะครับทำให้ไม่บาดเจ็บไม่ตายนั่นเองนะและอย่างที่ผมไม่ค่อยชอบของเกมนี้คือเราเป็นฮีโร่อยู่แล้วนะครับแต่ stamina ของตัวละครเราเนี่ยน้อยเหลือเกินนะครับเรียกว่าเตะแต่ละทีเนี่ยก็แทบจะหมดหลอดเลยก็ว่าได้นะครับและเกมนี้นะครับก็เป็นเกม Open World ที่ภาพอาจจะไม่สวยมากนะครับแต่เป็นเกมที่เล่นมันเล่นแก้เครียดได้ดีม มากๆเลยนะครับต่อให้คุณไม่ทำภารกิจนะครับคุณก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างให้คุณทำในเกมนี้นะครับและภารกิจในเกมนะครับก็มีมากมายหลายอย่างให้คุณไปทำด้วยนะครับอันดับที่สามเกม Six-Guns Gang Showdown นะครับแล้วก็มากันที่เกมเก่าๆกันหน่อยจากค่ายเกม Rope กันนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับหลายๆคนอาจจะเคยเล่นแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆที่น่าเล่นพอสมควรนะครับแต่มันก็เป็นเกมที่สนุกไม่สุดนั่นเองนะเพราะว่าตัวเกมนะครับเขาไม่ค่อยได้พัฒนาหรือว่าอัปเดตเกมนี้มานานแล้วนะครับจึงทำให้ใครที่เคยเล่นจบโหมดเนื้อเรื่องไปแล้วนะครับก็อาจจะหมดความท้าทายไปเลยก็ว่าได้นะครับแต่ตัวเกมก็ยังเป็นเกมสนุกอยู่ดีนะครับสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่นั่นเองนะเรานะครับจะได้รับบทเป็นคาวบอยนะครับในการเข้าไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งนะครับจากกลุ่มคาวบอยอื่นๆนะครับที่เขาจับผู้หญิงคนนั้นเป็นตัวประกันนั่นเองนะนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องของเกมนี้นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับตัวเกมก็จะค่อยๆสอนเราให้ทำภารกิจอะไรต่างๆนั่นเองนะครับผมก็จุดเด่นของเกมนี้ก็จะมีการแข่งอีเวนต์ย่อยๆต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกการแข่งม้าหรืออะไรต่างๆนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเกมดีๆเกม Open World แนวสไตล์คาวบอยย้อนยุคอีกเกมหนึ่งนะครับที่น่าโหลดมาเล่นมากๆเลยนะซึ่งถ้าใครไม่เคยโหลดมาเล่นก็แนะนำให้โหลดมาเล่นนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะครับทำให้คุณเนี่ยสามารถรับรู้เรื่องราวในเกมไปได้ด้วยเลยนะครับอันดับที่สองเกม Real Gangster Crime นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่คล้ายกับ GTA ภาค Vice City ครับตรงที่ตัวละครหลักนะจะใช้ลายเสื้อนะครับเหมือนกันแต่แตกต่างกันตรงที่สีเสื้อนั่นเองนะซึ่งภาค Vice City นะครับจะออกแนวสีชมพูครับส่วนเกมนี้นะครับจะออกแนวสีเหลืองนะครับแต่ทั้งสองสีก็เป็นแนวที่ล่อให้คนมากระทืบเราเหมือนเหมือนกันเลยนะครับส่วนการเล่นของตัวเกมนะครับที่แตกต่างจากภาค Vice อย่างชัดเจนก็คือการบังคับนะครับซึ่งการบังคับของเกมนี้อาจจะไม่ค่อย smooth ครับคือแบบเราจะบังคับเราจะควบคุมอะไรแต่ทีเนี่ยมันจะขัดใจมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเวลาเราทำภารกิจแล้วมีการเตะต่อยหรือว่าฉากที่ต้องบู๊เนี่ยคือถ้ากดไม่โดนหรือว่ากดไม่ดีจริงๆเนี่ยมันก็จะไม่ต่อยให้เราเลยนะครับจะเรียกว่าแบบค่อนข้างหงุดหงิดพอสมควรเลยนะแต่เกมนี้ก็มีข้อดีนะครับตรงที่จะมี map ที่ Open World เหมือนกันแล้วก็จะมีระบบดาวคือการติดดาวเหมือนเหมือนกันนั่นเองนะแล้วก็ภาพในเกมจะสวยกว่านะครับไม่จะพูดว่าสวยกว่าก็ไม่ใช่ดิจะออกแนวเออหรูหรากว่าครับคือจะออกแนวทันสมัยกว่านั่นเองนะส่วนพวกรถในเกมก็จะทันสมัยกว่าเหมือนกันนะครับคือสีเนี่ยมันจะสดใสกว่าด้วยนะครับและการเล่นของเกมการทำ quest ของเกมนะครับก็จะมี quest ให้เราเนี่ยทำมากมายนะครับก็จะไม่มีพวก quest ในเรื่องนะครับมาบังคับให้เราทำด้วยนะคือเราจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับสำหรับเกมนี้อันดับที่หนึ่งเกม Gangstar Vegas Mafia Game นะครับก็สำหรับเกมอันดับที่หนึ่งหลายคนก็น่าจะพอเดาออกนะครับสำหรับเกม Gangstar Vegas ภาคนี้นะครับซึ่งทำไมผมไม่เอาภาค New Orleans มานะครับเพราะว่าภาค New Orleans เนี่ยเครื่องผมก็ดันไม่รับรองอีกนะครับก็เลยโหลดมาเล่นไม่ได้นะครับซึ่งเป็นภาคที่รู้สึกว่าคนจะเล่นน้อยนะครับภาค New Orleans นะผมก็เลยเอาภาคเอ่อภาคนี้มาดีกว่านะครับเป็นภาคที่สนุกมากๆแล้วก็เป็นเกมที่รู้สึกว่าจะออกมาก่อนเกม GTA San ทุกภาคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาค Vice หรือว่าภาคสามนั่นเองนะมันออกมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะครับเนื้อเรื่องก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับคือเป็นเกมที่โหลดมาฟรีแล้วเล่นแต่เนื้อเรื่องก็คิดว่าน่าจะคุ้มมากๆแล้วนะครับผมก็เนื้อเรื่องก็ดีพอๆกับ GTA San เลยนะครับแล้วการบังคับอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับ smooth ลื่นไหลมากๆคือไม่มี bug อะไรต่างๆนะครับเตะก็เตะได้สบ บายๆต่อยก็ต่อยได้ครับคือไม่มีอะไรที่ต้องหงุดหงิดในการทำภารกิจนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพวกของอะไรต่างๆให้เราซื้อด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมนะครับก็จะไม่ค่อยกินสเปคมากนะครับแล้วก็ map ในเกมก็ใหญ่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะครับที่มันมากๆเลยนะสำหรับค่ายเกม Rope เกมนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสิบอันดับเกมมือถือที่คล้ายกับเกม GTA นะครับก็เป็นว่านะครับถ้าชอบเกมไหนหรือว่าอยากรู้ชื่อเกมไหนนะครับก็ลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปกับชื่อเกมก็อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็เพลงด้วยนะครับก็จะอยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับก็คลิปนี้นะครับถ้ามีเกมไหนที่แบบไม่ควรจะติดก็สามารถบอกได้นะครับหรือว่ามีเกมไหนที่ควรจะติดในสิบอันดับนี้ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับเผื่อใครที่เข้ามาดูเข้ามาหาเกมเล่นเขาจะได้มีทางเลือกเพิ่มอีกนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ